บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โลงศพเงียบไปเป็นเวลานานเสียงเก่าแก่ก็ดังออกมาจากภายใน เด็กน้อยสิ่งที่เจ้าพูดมานี้ข้าไม่เชื่อแต่ไม่เป็นไรข้ารับรู้ได้ว่าพลังมารโลหิตบนตัวเจ้าถูกช่วงชิงมาซึ่งแตกต่างจากคนรับใช้เทพพวกนั้นและเจ้าก็เป็นเผ่ามนุษย์ด้วย สำหรับตัวตนของข้า แดนใหญ่แห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นดินแดนของพระบิดาของข้า ดวงตาของสวีชิงหรีลงหัวใจก็เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ ที่ราบที่เจ้าจะไปนั้นคือที่ฝังพระศพของพระบิดาของข้า เสียงภายในโลงศพเต็มไปด้วยความขมขื่น เวลาผ่านไปนานเนิ่นนานเหลือเกินข้าจำช่วงเวลาไม่ได้แล้ว เจ้าคือคนที่สองที่ปรากฏตัวต่อหน้าข้านอกเหนือจากคนของวิหารจันทราแดงตลอดช่วงเวลาอันยาวนานนี้หลายปีก่อนมีอีกคนหนึ่งเขาสัญญาว่าจะช่วยข้าออกไปแต่เขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวมานานแล้ว บอกข้าหน่อยเผ่ามนุษย์ภายนอกตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สวีชิงเงียบไปเขาสงสัยในความจริงของคำพูดเหล่านี้แต่ตอนนี้บาดแผลทางจิตวิญญาณของเขาสาหัสเกินไปสวีชิงรู้สึกถึงความอ่อนแอของตัวเองแล้ว นอกจากนี้เหตุผลพิเศษบางอย่างทำให้เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรอย่างผีผามเขาจึงนั่งขัดสมาธิอยู่ที่เดิมฟื้นฟูบาดแผลไปพร้อมกับปล่อยพลังพิษของตัวเอง จากนั้นก็กล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาค่อยๆเล่าประวัติศาสตร์ภายนอกที่เขารู้ให้ฟังบางครั้งเมื่อบาดแผลกำเริบสวีชิงก็จะหยุดปรับตัวเมื่อหายดีแล้วก็จะกล่าวต่อและตลอดกระบวนการนี้ความตึงเครียดและการระมัดระวังในใจของเขาก็ถึงขีดสุดจริงๆเป็นเช่นนี้หนึ่งวันผ่านไปสวีชิงก็กล่าวจบ ดวงตาสีน้ำเงินภายในโลงศพเผยความทรงจำครู่หนึ่งเสียงพึมพำก็สะท้อนออกมานาน เผ่ามนุษย์ ถึงกับตกต่ำถึงขนาดนี้เชียวหรือ สวีชิงเงียบ ครู่ต่อมาเสียงถอนหายใจแผ่วเบาก็ดังออกมาจากโลงศพดวงตาสีน้ำเงินคู่นั้นก็มองมาที่สวีชิงอีกครั้ง เด็กน้อยเจ้าบาดเจ็บสาหัส สวีชิงพยักหน้าคริสตัลสีม่วงฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็วแต่การฟื้นฟูบาดแผลทางจิตวิญญาณนั้นช้าจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักนี้สวีชิงจำเป็นต้องใส่ใจอย่างเต็มที่ไม่กล้าผ่อนคลายแม้แต่น้อย เห็นแก่ที่เจ้าทำให้ข้าได้กินอาหารที่ดีและเล่าประวัติศาสตร์เผ่ามนุษย์ของข้าให้ฟังเจ้าเข้ามาหาข้าสิข้าจะช่วยเจ้าเอง เสียงเก่าแก่ดังออกมาจากโลงศพ สวีชิงส่ายหัว ขอบคุณความปรารถนาดีของผู้อาวุโสสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้น้อยสมควรทำอยู่แล้ว โลงศพเงียบไปดวงตาคู่นั้นจ้องมองสวีชิงหลายสิบลมหายใจต่อมาหมอกสีขาวก็ลอยออกมาจากหุบเหวภายในนั้นมีคลื่นพลังโชคชะตาอันเข้มข้น เจ้าไม่จำเป็นต้องระวังข้าถึงขนาดนี้สิ่งเหล่านี้มาจากคนรับใช้ของมารโลหิตคนนั้นข้ามโอบให้เจ้า สวีชิงรับรู้ได้สีหน้าก็ยังคงปกติไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆกล่าวเบาๆผู้อาวุโสคำพูดของผู้น้อยอาจจะไม่สุภาพโปรดอย่าถือสาแต่ข้าแค่ต้องการจะบอกท่านว่าข้าไม่น่ากิน พูดจบพิษที่ปกคลุมทั่วร่างกายของสวีชิงก็แผ่ซ่านออกไปอีกครั้งควบคุมให้อยู่ในขอบเขตที่กำหนดจากนั้นเขาก็มองไปที่ดวงตาคู่นั้น ผู้อาวุโสผู้น้อยอาจจะเข้าใจท่านผิดแต่ข้าเพียงแค่ต้องการบอกท่านว่าเราทั้งคู่มีความเป็นศัตรูต่อจันทราแดงและแม้ว่าจิตวิญญาณของข้าจะบาดเจ็บแต่ข้าก็ยังสามารถควบคุมอาวุธต้องห้ามที่นี่ได้ สวีชิงกล่าวอย่างเคารพโบกมือตาข่ายสีแดงโดยรอบก็ปรากฏออกมาส่องแสงในลาวา ดังนั้นโปรดปล่อยให้ข้าจากไปเถิด ข้าไม่ได้กักขังเจ้าเจ้าสามารถจากไปได้ทุกเมื่อที่อยู่ด้านนอกโลงศพเสียงภายในโลงศพสงบ ผู้อาวุโสสวีชิงสีหน้าจริงจังกล่าวทีละคำ ข้าไม่ได้อยู่ด้านนอกโลงศพข้าอยู่ในโลงศพนี้ก้าวเดียวก็จะเดินเข้าไปในปากของท่านท่านเปลี่ยนแปลงการรับรู้ของข้าข้ารู้ดี แต่ข้าไม่น่ากินจริงๆในเวลาเดียวกันที่นอกทะเลเพลิงสวรรค์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพันธมิตรเผ่ากระจกเงาและเผ่าหน้านภาซึ่งเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่พยุงตัวอยู่ได้ภายใต้การกวาดผ่านของเพลิงสวรรค์ดูราวกับเป็นรังนก รูปร่างของมันเป็นวงรีครอบคลุมพื้นที่นับร้อยลี้ซึ่งกว้างใหญ่มาก และในตอนนี้กลางอากาศเหนือดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ก็มีหัวใจขนาดใหญ่ลอยอยู่วิหารจันทราแดงบนนั้นก็ปล่อยแสงสีแดงที่ชั่วร้าย ส่วนโดยรอบคืออุกกาบาตสีม่วงแดงนับสิบก้อนแผ่ออร่ากดดันอย่างเข้มข้น ด้านล่างของพวกเขาคือผู้อาวุโสทั้งหมดของพันธมิตรทั้งสองเผ่าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประจำแคว้นหรือเจ้าผู้ครองแคว้นต่างก็ปรากฏตัวทั้งหมดคุกเข่าด้วยความเคารพอยู่ที่นั่น ไม่เพียงแต่พวกเขาที่คุกเข่าแต่คนในเผ่าทั้งหมดในเมืองก็เป็นเช่นนั้น หลังจากนั้นนานเสียงทุ้มต่ำก็ดังออกมาจากวิหารเทพ วันบูชายัญของพวกเจ้าคือ สี่สิบเก้า วันหลังจากนี้ครั้งนี้นอกจากหินเพลิงสวรรค์แล้วยังต้องการเครื่องบูชาชีวิตอีก ห้าแสน คน เสียงสะท้อนหัวใจที่เป็นที่ตั้งของวิหารเทพก็เคลื่อนที่อย่างช้าๆออกจากที่นี่ พวกเขาจะต้องบินไปตามศูนย์กลางของภาคตะวันออกของแดนใหญ่จี้เย่เพื่อรอให้เผ่าต่างๆในภาคตะวันออกส่งเครื่องบูชามาในวันที่กำหนดซึ่งมาตรฐานของแต่ละเผ่าก็แตกต่างกัน บรรพบุรุษและอาจารย์ประจำแคว้นของทั้งสองเผ่า คุกเข่าเพื่อส่งอย่างเคารพ จนกระทั่งวิหารจันทราแดงหายไปจากขอบฟ้า เจ้าผู้ครองแคว้นของทั้งสอง เผ่าจึงกล้า ยืนขึ้นและมองหน้ากัน จำนวนเครื่องบูชาชีวิตเพิ่มขึ้นถึงห้าส่วน หากทำไม่ได้คนในเผ่าของเราก็ต้องถูกนับรวม ทั้งสองคนเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นดวงตาของเจ้าผู้ครองแคว้น เผ่าหน้านภาก็เผยแสงเย็นเยียบ ที่ซ่อนของเผ่ามนุษย์แห่งนั้นภายใต้การแซงทำเป็นไม่รู้ของเราในช่วงไม่กี่ปีมานี้ น่าจะรวบรวมเครื่องบูชาชีวิตไว้ไม่น้อย เลี้ยงมานานขนาดนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ใต้ทะเลเพลิงสวรรค์ณโลงศพทองสำริดขนาดมหึมามีแต่ความเงียบสงบ อาวุธต้องห้ามจันทราแดงกำลังส่องแสงแสงสีแดงที่แผ่ออกมาจากลาวาโดยรอบก็แผ่ซ่านไปทั่วทิศทางดูเหมือนจะไหลเวียนไปตามการผันผวนของอาวุธต้องห้าม และตำแหน่งที่สวีชิงอยู่ไม่ได้อยู่ด้านนอกโลงศพ ร่างของเขากำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ที่ขอบหุบเหวของรอยแยกขนาดมหึมานั้นหันหลังให้กับโลกภายนอกหันหน้าเข้าหาหุบเหว เกือบครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาอยู่ภายในรอยแยกของโลงศพ และด้านหน้าของเขามีดวงตาสีน้ำเงินคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ยิ่งไปกว่านั้นยังมีปากที่เปิดกว้างราวกับหุบเหว ระยะห่างนั้นใกล้มากราวกับว่าเพียงแค่สวีชิงลุกขึ้นและก้าวออกไปก้าวเดียวก็จะเดินเข้าไปในปากขนาดใหญ่นั่นเอง ในตอนนี้สวีชิงเงยหน้าขึ้นมองไปยังดวงตาสีน้ำเงินขนาดยักษ์ตรงหน้าและกล่าวเบาๆ ผู้อาวุโสข้าไม่น่ากินจริงๆ พิษแผ่ซ่านทั่วร่างกายของสวีชิงและยังคงกระจายออกไปอย่างต่อเนื่อง ดวงตาเต็มไปด้วยความจริงใจสีหน้าแสดงถึงความจริงจัง แม้ว่าในการรับรู้ของเขาในขณะนี้เขายังคงอยู่นอกโลงศพห่างจากรอยแยกหุบเหวมากและปลอดภัยสามารถลุกขึ้นและจากไปได้ทุกเมื่อก็ตาม น่าสนใจเจ้าค้นพบตั้งแต่เมื่อไหร่ บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียงเก่าแก่สะท้อนออกมาจากปากขนาดใหญ่นั้นเป็นเวลานาน ลมที่พัดออกมาก็มีกลิ่นคาวปกคลุมสวีชิงไว้ แต่ในการรับรู้ของสวีชิงทุกอย่างก็ปกติ สวีชิงถอนหายใจ ในวินาทีที่ผู้อาวุโสเปลี่ยนการรับรู้ของข้าทำให้ข้าคิดว่าได้จากไปแล้วแต่ความจริงคือเดินมาถึงที่นี่ข้าก็สังเกตเห็นความผิดปกติ ดังนั้นที่ที่เจ้านั่งขัดสมาธิอยู่ห่างจากข้าเพียงก้าวเดียวอย่างนั้นหรือ เสียงเก่าแก่นั้นกล่าวออกมาพร้อมกับความหมายที่ไม่เข้าใจ อีกก้าวเดียวผู้อาวุโสก็จะถูกพิษแล้ว สวีชิงกล่าวอย่างตรงไปตรงมา สิ่งมีชีวิตภายในโลงศพไม่พูด สวีชิงก็ไม่พูดเช่นกัน ครู่ต่อมาเสียงก็ดังออกมาจากโลงศพทันที เด็กน้อยด้วยอำนาจมารโลหิตที่เจ้าช่วงชิงมานอกเหนือจากการควบคุมข้อห้ามนี้ในระดับหนึ่งแล้วเจ้าสามารถดูดซับมันได้หรือไม่ สวีชิงก้มหน้าลงวิเคราะห์อย่างรวดเร็วในใจ เขาไม่แน่ใจความหมายที่แท้จริงของคำพูดนี้ มันให้ความรู้สึกเหมือนกำลังให้เขาแสดงคุณค่าของตัวเองในขณะเดียวกันก็ใช้สิ่งนี้เป็นเหยื่อล่อเพื่อให้เขาช่วยลดการกดขี่ของอาวุธต้องห้าม มันยากที่จะตัดสินว่าความจริงคืออะไร ความผิดพลาดเพียงก้าวเดียวอาจหมายถึงหายนะที่ไม่อาจแก้ไขได้ เมื่อเป็นเช่นนี้สวีชิงก็ตัดสินใจไม่ตัดสินล่วงหน้าเขากล่าวอย่างเคารพโดยเปิดเผยความสงสัยในใจออกมา หลายครั้งการพูดตรงๆไม่ได้หมายความว่าตนเองทำไม่ได้แต่จำเป็นต้องมีเหตุผลที่จะทำได้อย่างสบายใจ สิ่งมีชีวิตภายในโลงศพเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังออกมา เด็กน้อยเจ้าน่าสนใจกว่าที่ข้าคิดไว้และระมัดระวังยิ่งกว่าคนแรกที่ข้าเคยพบเมื่อหลายปีก่อนเสียอีก เอาเถอะเมื่อเจ้าออกมาแล้วก็แสดงให้ข้าดู สวีชิงได้ยินดังนั้นก็ยืนขึ้นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งคำนับไปข้างหน้าจากนั้นก็ไม่ลังเลก้าวออกไปทางด้านซ้ายตามการรับรู้ของตัวเอง การก้าวออกไปนี้ร่างที่อยู่ภายในรอยแยกของเขาไม่ได้ไปทางซ้ายแต่ไปทางด้านหลัง ฉากนี้ปรากฏในสายตาของสิ่งมีชีวิตลึกลับภายในโลงศพดวงตาของเขาก็มีความผันผวนเล็กน้อย เป็นเช่นนี้สวีชิงก็ก้าวออกจากรอยแยกหุบเหวทีละก้าวและในวินาทีที่ก้าวออกมาดวงตาของเขาก็พร่ามัวเล็กน้อยวินาทีต่อมาการรับรู้ก็ฟื้นฟูเขาก็เห็นตำแหน่งที่ตัวเองอยู่ด้วยตาของตัวเอง ความตื่นตระหนกผุดขึ้นแต่เขาก็ระงับมันไว้เขารู้ดีว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้สามารถกล่าวได้ว่าเป็นเส้นแบ่งระหว่างความเป็นความตายหากจัดการไม่ถูกต้องเพียงเล็กน้อยก็จะไม่มีทางกลับแล้ว และคำพูดของสิ่งมีชีวิตภายในโลงศพนั้นจริงครึ่งไม่จริงครึ่งแม้ว่าก่อนหน้านี้จะตกลงให้เขาจากไปแต่สวีชิงก็เข้าใจว่านี่เป็นการทดสอบว่าเขามีความสามารถที่จะฝ่าม่านหมอกแห่งการรับรู้และเดินออกมาตามเส้นทางที่แท้จริงได้หรือไม่ แม้แต่ในตอนนี้วิกฤตก็ยังไม่คลี่คลายอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นสวีชิงจึงยกมือขึ้นขวาไปยังด้านบนทันใดนั้นอาวุธต้องห้ามจันทราแดงโดยรอบก็พุ่งเข้ามาในมือของสวีชิงรวมตัวกันค่อยๆกลายเป็นแสงสีแดงที่เจิดจ้าและบาดตาราวกับถูกสวีชิงควบคุมไว้ในมือ ใช้เวลาไม่นานสวีชิงก็หยุดการควบคุมวิญญาณแรกเริ่มจันทราสีม่วงภายในร่างกายก็ดูดทันทีแสงสีแดงในมือของเขาก็มืดลงกลายเป็นเส้นด้ายทีละเส้นหลอมรวมเข้าสู่ร่างกายของสวีชิงหลอมรวมเข้าสู่จันทราสีม่วง วิญญาณแรกเริ่มจันทราสีม่วงก็ส่องแสงเจิดจ้าและแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สวีชิงสามารถดูดซับพลังอาวุธต้องห้ามได้ เพียงแต่เขาดูดซับได้ไม่มากนักครู่ต่อมา สวีชิงก็กล่าวเบาๆ ผู้อาวุโสผู้น้อยถึงขีดจำกัดแล้ว เสียงหัวเราะดังออกมาจากโลงศพ คือทำไม่ได้หรือไม่กล้า ทำไม่ได้ สวีชิงกล่าวอย่างจริงจัง ดวงตาภายในโลงศพมองสวีชิงอย่างมีความหมายและพ่นลมหายใจออกมา ลมหายใจนี้เต็มไปด้วยโชคชะตามาจากหญิงสาวชุดแดงที่ถูกกลืนกิน เมื่อมันแผ่ซ่านมายังสวีชิงมันก็กลายร่างเป็นผลไม้สีขาวลูกหนึ่ง เด็กน้อยข้าต้องการให้เจ้าช่วยข้าทำสิ่งหนึ่งโชคชะตานี้คือค่าตอบแทนที่ให้เจ้าล่วงหน้า สวีชิงเงียบไปสองสามลมหายใจและรับมันมา โปรดผู้อาวุโสสั่งมาได้เลย ตอนนี้ยังไม่จำเป็นข้าจะบอกเจ้าในภายหลัง เสียงภายในรอยแยกมีความหมายลึกซึ้งดวงตาสีน้ำเงินคู่นั้นก็ค่อยๆปิดลงในขณะนี้ ทุกสิ่งก็กลับสู่สภาพเดิม สวีชิงอดทนต่อความรู้สึกไม่สบายถอยหลังอีกครั้ง จนกระทั่งเขาออกจากขอบเขตนั้นอย่างสมบูรณ์ร่างกายของเขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อและถอนหายใจยาว ภายในร่างกายของเขาในแดนหนึ่งร้อยสามสิบสองก็มีเสียงถอนหายใจดังออกมาเช่นกันสะท้อนในจิตใจของเขา นั่นคือนิ้วเทพ ตกใจแทบตาย เจ้า เจ้า เจ้าอยู่เฉยๆไม่ได้หรือ นิ้วเทพภายในแดนหนึ่งร้อยสามสิบสองกล่าวด้วยเสียงคับแค้นใจอย่างช่วยไม่ได้ เจ้าช่วยอย่าให้ข้าต้องตื่นขึ้นเพราะถูกสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวแบบนี้กระตุ้นทุกครั้งได้ไหม สวีชิงนึกถึงฉากก่อนหน้านี้ความหวาดกลัวในใจก็ผุดขึ้นมาอีกครั้ง เหตุผลที่เขาสามารถรับรู้ว่าการรับรู้ถูกเปลี่ยนแปลงได้ก็เพราะนิ้วเทพถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้นและกรีดร้องในสมองของเขาหยุดฝีเท้าของสวีชิง และการจากไปในภายหลังก็เป็นเพราะอีกฝ่ายแจ้งสวีชิงจึงสามารถเดินออกจากรอยแยกได้อย่างราบรื่น จิตวิญญาณของเจ้าอ่อนแอเกินไปหากเป็นเช่นนี้ต่อไปหากไม่มีวิธีที่จะเพิ่มมันได้และจากการตัดสินสถานการณ์ที่เจ้าหาเรื่องตายแบบนี้เจ้าจะไม่รู้ว่าตัวเองตายไปได้อย่างไรในที่สุด นิ้วเทพกล่าวอย่างโกรธเคือง สวีชิงพยักหน้าและตอบกลับในใจ ขอบคุณผู้อาวุโสที่ช่วยไม่ทราบว่าท่านมีวิธีเพิ่มจิตวิญญาณหรือไม่ ถ้าข้ามีข้าก็ไม่ใช่ร่างแยกแล้ว นิ้วเทพตะโกนอย่างชอบธรรมเพราะความตกใจก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดมากขึ้นเขาจึงคำรามต่อไป ข้าหิวข้าหิว ข้ารู้แล้วข้าจะหาอาหารให้ท่านสวีชิงไม่ใส่ใจทัศนคติของนิ้วเทพปลอบโยนอย่างอ่อนโยน ท้ายที่สุดแล้วในฐานะนักโทษที่ถูกเขาคุมขังและยังช่วยเขาอีกดังนั้นการมีอารมณ์บ้างก็เป็นเรื่องปกติ ข้าต้องการกินของมีชีวิต ได้ ข้าต้องการกินเยอะๆ เข้าใจแล้ว ข้าต้องการกิน ดีๆๆข้าให้ท่านทั้งหมดสวีชิงกล่าวอย่างนุ่มนวล เมื่อเห็นสวีชิงให้ความร่วมมือมากขนาดนี้นิ้วเทพก็รู้สึกว่ามีกลโกงเขานึกในใจว่าไอ้เด็กนี้ไม่ใช่คนดีต่อไปนี้เขาจะไม่สนใจมัน เป็นเช่นนี้สวีชิงก็ออกจากบริเวณที่ตั้งของโลงศพทองสำริดอย่างสมบูรณ์ในขณะที่เร่งความเร็วในลาวาเขาก็กำลังทบทวนประสบการณ์นี้ด้วย เขาบอกว่าข้าเป็นคนที่สองที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขานอกเหนือจากวิหารจันทราแดงแล้วคนแรกคือใคร สวีชิงไม่รู้ว่าทำไมคนแรกที่เขานึกถึงในใจคืออดีตชาติของศิษย์พี่ใหญ่ของเขา ความสงสัยนี้ไม่มีพื้นฐานใดๆแต่เป็นไปตามสัญชาตญาณ และสิ่งมีชีวิตนั้นประโยคสุดท้าย สวีชิงครุ่นคิดคำพูดของอีกฝ่ายเผยความหมายหลายอย่างส่วนความหมายที่แท้จริงสวีชิงก็คาดเดาไม่ได้ ครู่ต่อมาเขาหยิบโชคชะตาที่อีกฝ่ายมอบให้ตรวจสอบอย่างละเอียดในมือและยืนยันว่ามันไม่มีอันตรายแต่ก็ยังไม่สบายใจจึงสอบถามนิ้วเทพอีกครั้ง ทว่านิ้วเทพขี้เกียจที่จะสนใจ บทที่ หนึ่งพันสองร้อย สวีชิงสีหน้าปกติกล่าวอย่างสงบ ผู้อาวุโสท่านช่วยข้าดูหน่อยว่าสิ่งนี้มีปัญหาหรือไม่ข้ากังวลว่าสิ่งที่อยู่ในโลงศพนั้นจ้องมองร่างกายของท่านอยู่ นิ้วเทพปล่อยจิตสัมผัสออกมาทันทีและจริงจังอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับร่างกายของตัวเอง ครู่ต่อมาก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหา สวีชิงจึงวางใจบีบอย่างแรงหลอมรวมโชคชะตาเข้าสู่ร่างกาย ในวินาทีต่อมาร่างกายของเขาก็สั่นสะเทือนความเข้มข้นของกลุ่มโชคชะตานี้เพียงพอและในพริบตาเดียวก็ถูกวิญญาณแรกเริ่มทั้งหมดของสวีชิงดูดซับเข้าไปบำรุงพวกมันและเข้าใกล้การบรรลุหนึ่งภัยพิบัติสวรรค์ครบบริบูรณ์อย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้วิญญาณแรกเริ่มของเขามีเพียงอีกาทองคำกลั่นวิญญาณหมื่นดวงเท่านั้นที่บรรลุหนึ่งภัยพิบัติสวรรค์ครบบริบูรณ์ตามมาด้วยวิญญาณแรกเริ่มจันทราสีม่วงที่ใกล้จะถึงส่วนที่เหลือทั้งหมดอยู่ในช่วงหนึ่งภัยเริ่มต้น ในตอนนี้ในการยกระดับนี้ทั้งหมดก็มีความก้าวหน้า หลังจากให้ความสนใจอยู่ครู่หนึ่งสวีชิงก็สูดหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกับใช้คริสตัลสีม่วงเพื่อรักษาจิตวิญญาณไปด้วย เป็นเช่นนี้เวลาก็ผ่านไป ในขณะที่สวีชิงกำลังรักษาและบำเพ็ญเพียรอยู่นั้นหัวใจที่เป็นที่ตั้งของวิหารจันทราแดงในภาคตะวันออกของแดนใหญ่จี้เย่ที่ห่างไกลจากพื้นที่พันธมิตรสองเผ่าก็กำลังพุ่งไปข้างหน้า ร่างบนอุกกาบาตโดยรอบก็เป็นปกติยังคงไม่เคลื่อนไหวแต่บนวิหารเทพเหนือหัวใจมีร่างหนึ่งเดินออกมาจากโถงใหญ่และยืนอยู่หน้ารูปปั้นมารโลหิต ร่างนี้เป็นหญิงสาวสวมชุดคลุมยาวสีแดง ในขณะนี้เธอมองไปบนท้องฟ้าสีหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกและความถอนหายใจราวกับว่าไม่ได้เห็นท้องฟ้ามานานแสนนานแล้ว ครู่ต่อมาเธอก็ก้มหน้าลงมองไปยังรูปปั้นสีหน้าดูเหมือนจะคลั่งไคล้และศรัทธาแต่ในส่วนลึกของดวงตาก็มีความอาฆาตแค้นวูบวาบผ่านไป หากสวีชิงอยู่ที่นี่ในวินาทีที่เห็นหญิงสาวคนนี้ เขาจะต้องใจสั่นอย่างรุนแรง และจดจำตัวตนของเธอได้ทันที หญิงสาวคนนี้คือคนรับใช้เทพที่เขาผลักลงไปในรอยแยกหุบเหว และถูกสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวภายในโลงศพทองสำริดกลืนกิน เธอชัดเจนว่าตายไปแล้ว แต่ก็ปรากฏตัวที่นี่อย่างเป็นปกติ มารโลหิตการรับรู้ของเจ้ามีปัญหาถึงกับไม่รับรู้ถึงการหลุดพ้นของข้าได้ แม้ว่าจะเป็นเพียงร่างแยกของข้า แต่ถ้าเป็นปกติเจ้าจะต้องรับรู้ได้ หญิงสาวชุดแดงจ้องมองรูปปั้น และไอเด็กคนนั้นน่าสนใจน่าสนใจจริงๆ ต้องขอบคุณเขาข้าถึงสามารถกลืนกินคนรับใช้เทพได้หนึ่งคนและฟื้นฟูความสามารถได้เล็กน้อย หญิงสาวชุดแดงยิ้มเล็กน้อย แสงสีน้ำเงินก็วูบวาบในดวงตาของเธอ แสงนี้เหมือนกับดวงตาสีน้ำเงินภายในโลงศพทองสำริดอย่างสิ้นเชิง เธอคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในโลงศพทองสำริดนั่นเอง สิ่งที่เธอเปลี่ยนแปลงการรับรู้ไม่ได้มีแค่สวีชิงเท่านั้น แต่รวมถึงทูตเทพที่ลงมาตรวจสอบด้วย ในการรับรู้ของทูตเทพคนนั้น สาเหตุที่คนรับใช้เทพไม่ได้มาตามเวลานัดหมาย ก็เพราะเธอกำลังให้อาหารอย่างเชื่องช้า และเพลิดเพลินกับการทำลายล้าง และเมื่อเขาลงไปเขาก็เห็นเธอ ทุกอย่างปกติดีดังนั้น หลังจากที่เขาตำหนิแล้วก็พาเธอกลับมา ความไม่สมเหตุสมผลทั้งหมดในเรื่องนี้ ทูตเทพก็ถือว่าสมเหตุสมผลด้วยตัวเองภายใต้การเปลี่ยนแปลงการรับรู้นั้น สิบวันต่อมา เหนือทะเลเพลิงสวรรค์ร่างของสวีชิงพุ่งออกมาจากลาวา แสงเพลิงของท้องฟ้าสะท้อนบนร่างกายของเขาทำให้สวีชิงส่องแสงไปทั่วทั้งตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาของเขาที่เจิดจ้าเป็นพิเศษ พลังบำเพ็ญของเขานั้นเหนือกว่าก่อนหน้านี้มากในบรรดาวิญญาณแรกเริ่มทั้ง สิบสาม ดวงนอกจากอีกาทองคำและจันทราสีม่วงแล้วที่เหลือก็มีความก้าวหน้าอย่างมาก แม้จะยังไม่ถึงหนึ่งภัยพิบัติสวรรค์ครบบริบูรณ์ แต่ก็ไม่ไกลแล้ว โชคชะตาก้อนนั้นมีคุณค่ามาก ดวงตาของสวีชิงเผยแสงที่ลุ่มลึก หากเขาได้รับโชคชะตาแบบนั้นอีกสักสองสามก้อนเขามั่นใจว่าจะสามารถทำให้วิญญาณแรกเริ่มทั้งหมดของเขาบรรลุหนึ่งภัยพิบัติสวรรค์ครบบริบูรณ์ได้ ไม่แปลกใจเลยที่เป็นโชคชะตาของผู้บำเพ็ญเพียรหลิงชาง แม้จะอยู่ในขั้นตอนบำรุงวิถีเปิดปัญญา แต่ความลึกซึ้งของโชคชะตาก็ไม่สามารถเทียบกับวิญญาณแรกเริ่มได้เลยสวีชิงพึมพำในใจดวงตาเปล่งประกายและบาดแผลทางจิตวิญญาณของเขาก็ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์แล้วในสิบวันที่ผ่านมา นอกจากนี้เขายังรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าจิตวิญญาณที่ฟื้นตัวขึ้นใหม่นั้นก้าวหน้ากว่าเดิมเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้น หลังจากกลับไปส่งดวงตาเสร็จฉันก็จะออกจากที่นี่ สวีชิงก้มหน้าลงมองไปยังทะเลเพลิงสวรรค์ด้านล่าง ความลับที่ซ่อนอยู่ในทะเลแห่งนี้ยังคงมีมากมายอย่างแน่นอน ตัวอย่างเช่น ใต้ทะเลยังมีพื้นที่ผนึกอื่นๆ อีกหรือไม่ หรือแหล่งกำเนิดของเปลวเพลิงที่ไหลออกมาจากรอยแยกบนท้องฟ้าในส่วนลึกของทะเลเพลิงสวรรค์ ซึ่งเขายังไม่เคยไป อย่าเพิ่งไปเลยผ่านมาครึ่งปีแล้วต้องรีบไปรวมตัวกับศิษย์พี่ใหญ่ สวีชิงก้มลงมองที่ข้อมือของตัวเองที่นั่นมีรอยประทับรูปวงแหวน ซึ่งหลิงเอ๋อได้เปลี่ยนร่างเป็น นี่คือข้อตกลงระหว่างสวีชิงกับหลิงเอ๋อเมื่อเขาออกจากเมืองเผ่ามนุษย์ในเหมืองแร่ เนื่องจากอันตรายของสถานที่ที่สวีชิงไปบำเพ็ญเพียร หลิงเอ๋อจึงเลือกที่จะเปลี่ยนร่างเป็นรอยประทับและหลับไหลซึ่งจะปลอดภัยกว่า เมื่ออันตรายหายไปและคิดว่าจะได้กลับไปที่เมืองในเหมืองแร่ รอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของสวีชิงเขาเคาะเบาๆที่รอยประทับ หลิงเอ๋อตื่นได้แล้ว เรากลับไปที่เหมืองแร่กัน รอยประทับกระพริบสองสามครั้ง หลิงเอ๋อก็เจาะออกมาดวงตาปรือเมื่อได้ยินคำพูดของสวีชิงดวงตาของเธอก็สว่างวาบตื่นขึ้นมาทันที จะกลับไปแล้วเหรอ เย่ดีใจจังเลย ท่านพี่สวีชิง พวกเราอยู่ต่ออีกสักพักดีไหมคะ สวีชิงครุ่นคิด และเมื่อเห็นความคาดหวังในสีหน้าของหลิงเอ๋อ เขาก็พยักหน้า ถ้าอย่างนั้นอยู่สักครึ่งเดือนก็แล้วกัน หลิงเอ๋อดีใจทันทีปีนขึ้นไปบนหูของสวีชิงอย่างร่าเริง แกว่งไปมาและส่งเสียงหัวเราะ เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะอารมณ์ของสวีชิงก็ผ่อนคลายลง ความรู้สึกตึงเครียดที่อยู่ใต้ทะเลก่อนหน้านี้ก็ค่อยๆบรรเทาลง แต่สวีชิงก็ยังคงระมัดระวังอย่างมาก เขารู้ถึงสถานะของเผ่ามนุษย์ที่นี่และรู้ว่าเหมืองแร่นั้นไม่สามารถเปิดเผยได้ ดังนั้นในขณะที่บินอยู่ในขณะนี้เขาจึงให้ความสนใจเป็นพิเศษในเรื่องนี้ จนกระทั่งแน่ใจว่าไม่เปิดเผยร่องรอยสวีชิงก็พุ่งตรงไปยังเหมืองแร่หลังจากออกจากทะเลเพลิงสวรรค์ ระหว่างทางเขาหยุดนิ่งครั้งหนึ่งมองไปที่พื้นที่รอยแยกของหิน มีดอกไม้สีแดงดอกเล็กๆเติบโตอยู่ ดอกไม้เล็กๆนี้เติบโตอย่างโดดเดี่ยวโยกเยกอยู่ในสายลมที่เต็มไปด้วยความร้อนระอุ นี่เป็นครั้งแรกที่สวีชิงเห็นพืชพันธุ์ในบริเวณนี้